วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ ERA เนี่ยได้มีโอกาสมานำเสนอระบบงานของเรา กับ ในท้องที่นี้นะครับซึ่งระบบ ERA เนี่ยเป็นแฟรนไชส์อสังหาริมทรัพย์ที่ดำเนินการอยู่ทั่วโลกปัจจุบันมี 45 ประเทศและในเมืองไทยเนี่ยขึ้นปีที่ 21 ในปีที่ 21 นี้เนี่ยเรามีนโยบาย กระจายทั่วประเทศโดยเริ่มจากสำนักงานภูมิภาคที่ภาคใต้ เปิดที่สงขลาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งสามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ขึ้นไปถึงสุราษฎร์ธานีทางฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดนะครับและระบบ ERA เป็นแฟรนไชส์ที่สนับสนุน ให้ผู้ที่สนใจลงทุนทำธุรกิจด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ จะได้มีวิธีการคือมันเป็นธุรกิจที่เริ่มง่ายเข้าง่าย ออกยะเข้าง่ายออกง่ายแต่สิ่งหนึ่งก็คือที่ทำไม่ได้กันเนี่ยเพราะว่าไม่รู้วิธีการ ERA เป็นระบบจากอเมริกาที่นำโน้ตฮาว และระบบการฝึกอบรมจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อมาสอนสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งและวันนี้ก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากมีคนที่สนใจในระบบงานหลายร้อยท่าน นะครับก็ยังคงต้องมีการจัดกันต่อไปเรื่อยๆครับ
จุดเด่นของ ERA
ครับคือการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่เป็นระบบเครือข่ายเราทำเป็นบริษัทแรกในประเทศไทย ครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งเพราะว่าอสังหาเนี่ย ถ้าเรารวมทั้งหมดมาไว้ที่จุดเดียวและมีทีมงานขายเยอะๆเนี่ยปัจจุบันเรามี 1,600 คนนะ ใน 15 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ย เราสามารถสร้างผลงานขายได้รวดเร็วกว่า ทั้งโครงการใหม่และบ้านมือสองครับ
ครับ เห็นจากในส่วนกลางเนี่ย
ครับ
ERA เข้าไปบริหารงานขายให้กับคอนโดมิเนียมใหญ่ๆหลายๆที่
ครับ
ในหาดใหญ่เรามีการดีลเข้าไปด้วยไหมครับ
เพิ่งเริ่มวันนี้ ครับ
มีแผนไหม
ก็มีแผนครับมีแผนตอนนี้เนี่ยเราคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3 เดือนเพื่อที่จะ set up องค์กรของเราให้เรียบร้อยที่หาดใหญ่แล้วเราก็จะมีการติดต่อออกไปเพื่อ เราเรียกว่ายังไงบริหารโครงการตลาดการขายโครงการใหม่ ให้กับทุกๆโครงการที่สนใจผมเห็นใจนะหลายโครงการเนี่ยคือ ขายถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะอืด ตรงเนี้ย ถ้าเราช่วยมันจะสามารถดันให้จบโปรเจกต์ได้ นะครับจะเป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งทีเดียวครับ
ทาง ERA เนี่ยมอง ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดสงขลาเองเนี่ย
ผมยังไม่เคยเห็นตกเลยนะที่หาดใหญ่เนี่ย <laughs> ใช่ไหมดีตลอดถึงแม้จะมีวิกฤตอะไรก็ตามแต่นี่ที่หาดใหญ่ก็ยังที่ นี่โตตลอด นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นตลาดที่เรียกว่าสมบูรณ์ ในเรื่องของกำลังซื้อ ในหลายๆส่วน ไม่ว่าจะในประเทศก็ดีหรือต่างประเทศที่เข้ามาก็ดี มีทั้งมาเลสิงคโปร์อะไรต่างๆเดินเข้ามาตลอด ถ้าที่ผมคุยกับคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาว่าขายหมดกันทั้งนั้น ใช่ไหมฮะในข้อมูลเนาะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดี นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังมีคนต่างจังหวัดที่ย้ายเข้ามาอยู่ในสงขลาอีกเป็นจำนวนมากก็ถือเป็นโอกาสดีครับ ครับ
ตั้งเป้าที่จะขยายสาขาในจังหวัดสงขลาเยอะไหมครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยใน4จังหวัดเนี่ยใน4จังหวัดก็คือจากสงขลาขึ้นไปถึงสุราษฎร์เนี่ยเราดูไว้ว่าน่าในช่วงต้นนะครับน่าจะมีได้ประมาณ10สาขา ทางด้านฝั่งอันดามันเองก็น่าจะมีได้ประมาณ10สาขา นะครับในเบื้องต้นนะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะกระจายจุดสำคัญตรงนี้ สาขา เหมือนแฟรนไชส์สะดวกซื้อนะต้องพูดอย่างนี้อีกทีหนึ่งแต่ร้านของเรานั้นซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ข้อสำคัญจุดเด่นของ ERA อีกอย่างหนึ่งก็คือการระบบการฝึกอบรม ตัวแทนทุกคนที่เข้าสู่ระบบ ERA ต้องผ่านการฝึกอบรมหมด และต้อง fully equipped กับระบบที่เราจัดไว้ในด้าน IT ให้กับทุกคนด้วยเพื่อสร้างความพอใจให้กับผู้ซื้อผู้ขายและเจ้าของโครงการ ครับอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีของเรา
ก็คือเราจะใช้เทคโนโลยี
ช่วยเสริมครับสิ่งแรกเลยคือความสามารถของนักขายก่อนให้เขารู้จริงขายเป็นและสองก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วสามก็คือใช้เครือข่ายใช้กำลังคนที่มากกว่า ทั่วโลกเข้ามาช่วยขายเพราะทรัพย์เมืองไทยนี่ขายได้ทั่วโลกนะคอนโดมิเนียมสวยๆขายได้ทั่วโลก นะครับอันนี้จะเป็นการสร้างให้มีการขายที่ไร้ขอบขีดจำกัด ครับซึ่งไม่เคยทำมาก่อน ในเมืองไทย
สุดท้ายฝาก
ครับ
ERA กับชาวหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ครับ ครับสำหรับERA ที่หาดใหญ่ครับเป็นสำนักงานที่เพียบพร้อมแล้วก็มีเราเตรียมนะครับสิ่งที่เราเตรียมวันนี้ก็คือ เราเตรียมเปิดศูนย์ฝึกอบรมสำหรับคนที่สนใจอาชีพนี้ในภาคใต้ สำนักงานภาคของเราที่หาดใหญ่นี้เนี่ยจะดูแลตลอดแนวฝั่งของอ่าวไทยนะครับและจะให้หลักสูตรฝึกอบรมที่ดีครับสำหรับทุกๆท่านตามนี้นะฮะเป็นหลักสูตรไม่ใช่ฟรีนะครับเสียตังค์แต่เรารีฟันคืนให้เมื่อท่านทำงานอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ว่าเราไม่ได้ขายหลักสูตรอบรม เราคืน 100% นะครับก็อยากให้ท่านแวะเข้ามาครับเวลามีสัมมนาหรือแวะไปที่สำนักงานเราก็ได้นะครับเพื่อสอบถามไม่ว่าท่านสนใจซื้อขายอาชีพหรือลงทุน ERA ช่วยท่านได้ครับ